หลังจากเซิร์ฟที่ผมเล่นมันปิดตัวไปก็คือแอดมินเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอ 0.7 มาแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเปิดใหม่เดี๋ยวขอช่วงนี้พักไปก่อน แล้วเขาก็ขายเซิร์ฟน่าจะขายเซิร์ฟให้น้องเขาที่เป็นแอดมินด้วยกันนะฮะ ก็คือ ผมก็ เซิร์ฟปิดไปก็ไปหาดูดีกว่าว่ามันจะมีเซิร์ฟไหนแบบเปิดอยู่หรือเปล่าวะช่วงแบบ drop เยอะๆแบบหาของง่ายๆแบบลงไปยิงไม่ต้องแบบอะไรมากมายก็คือสร้างบ้านให้ฟรีด้วยตอนนั้นคือผมไปเลื่อนเจอไงในเฟซก็คือสร้างบ้านฟรีมากันกี่คนคือแบบให้บ้านได้สร้างบ้านช่วยสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือ drop คูณ100 drop คูณ100แล้วก็อะไรนะของรีทุกๆ20นาที ส่วนจะบอกไว้ก่อนนะครับคนที่โปรโมทเนี่ยมันคือเป็นแอดมินที่ขายเซิร์ฟไปแล้วนะครับคือเขาหวังดีแค่อยากให้มีผู้เล่นก็คือไปโพสต์ช่วยแบบโปรโมทนั่นคือไม่เกี่ยวนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือ หลังจากที่ผมเจอเซิร์ฟก็คือเข้ามาก็เข้ามากันก็บอกว่า เดี๋ยวฟาร์มรอเดี๋ยวพวกนี้ก็คือค่อยทำบ้านก็คือฟาร์มกันไปประมาณสักครึ่งวันวันหนึ่งครึ่งวันเต็มวันอะเกือบเต็มวันก็คือ มาปุ๊บก็คือตอนเย็นมาบอกว่า ไม่ใช่ตอนเย็นดิ ฟาร์มเสร็จนั่นแหละผมก็บอกน้องว่าเดี๋ยวไปนอนก่อนเดี๋ยวมาใหม่ตอนเย็นๆเดี๋ยวมาทำบ้านกันคือตอนนั้นคือฟาร์มแบบโอ้โหของเยอะ4กล่องของเต็มกล่อง4กล่องแล้วมีพวก Barrett กระสุนแบบ AK แบบคือแบบว่าบ้านเสร็จยังไงเราแม่งไปดักบ้านคนเล่นไปหายิงกันดีกว่าคือแบบเอามันๆนะคือแบบ คือมัน drop เยอะของมันหาง่ายอยู่แล้วไปยิงมันๆเลยคือ ลงมาก็คือทำบ้านช่วยแอดมินช่วยทำบ้านก็คือ เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไรรั้วเวล3เลยก็คือช่วยทำบ้านก็คือไปยิงแบบไปดักยิงกันเลยอะไรอย่างนั้นแหละ คือจะไปดักยิงกันก็คือตอนเย็นตอนดึกอ่ะก็บอกว่ารอคนทำบ้านมาด้วยตอนคนทำบ้านเขา on ดึกอะไรประมาณนั้นก็คือรอคนทำบ้านมาก็คือตกดึกมาก็คือ โดนแบน หมดตี้น้องทักมาบอกว่าเฮ้ยพี่โดนแบนเอ้าผมก็ตอนนั้นก็คือยังไม่สติคือนอนอยู่หลับอยู่ ก็คือตื่นมาเอ้ยน้องบอกโดนแบนเอ้า ก็คือหวังว่าลงดิสมาไม่ใช่ลงดิสจะไปคุยกับแอดมิน ก็คือดิสแม่งโดนเตะออกเว้ยดิสโดนเตะออกดิสผมก็ไม่สนใจไงผมก็คืออยากคุยกับแอดมินให้ได้เว้ยแบนทำไมก็คือผมฟาร์มไปโคตรเยอะไง ก็คือ เข้าไป ผมก็เข้าไปในดิสก็เห็นแอดมินมีแอดมินคนนึงมั้งช่วงนั้นเวลานั้นก็มีแอดมินอยู่ on อยู่คนนึงก็คือ เห็นว่าคนนี้แหละที่น่าจะเป็นคนแบนเราหรือเปล่าวะเราก็ทักไปบอกว่า แอดมินครับคือว่างลงมาคุยหรือเปล่าครับอะไรประมาณเนี้ย ว่างลงมาคุยหรือเปล่าเขา ก็เตะผมออก แล้วผมก็เข้าไปอีก เขาก็เตะผมออกอีกประมาณ 3-4 รอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมก็เข้าไปรอบสุดท้าย เมื่อวันถัดมาวันหนึ่งหรือ2วันวันหนึ่งแล้วก็สุดท้ายโดนแบน สรุปผมก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วผมก็ จำได้ว่าเอ้าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟของแอดมินไอคนที่โปรโมทนี่หว่าเราลองไปทักหาดูดิเผื่อ แบบอยากรู้ว่าแบนทำไม อยากถามอยากรู้ เราก็ทักไป แอดมินก็บอกว่าเอ้าใช่เหรอผมไม่ได้เป็นคนแบนอะไรเงี้ยผมที่จริงผมว่าที่แรกผมก็นึกว่ารู้กันทั้งหมดว่าแบนอะไรอย่างเงี้ยก็คือทักไปหาแอดมินคนนี้ว่าแอดมินที่คนที่โปรโมทนะฮะคือไม่เกี่ยวนะจะบอกไว้ก่อนก็คือทักไปว่าแอดมินแบนทำไม เขาก็บอกเอ้าใช่เหรอผมไม่ได้แบนอะไรนะนู่นนั่นนี่ก็คือบอกไม่ได้แบน ผมว่า ก็ถามว่าใครแบนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้ช่วยดูให้พอผ่านมาอีกวันหนึ่งก็คือ รู้ตัวแล้วว่าไม่ใช่รู้ตัวเขารู้ตัวแหละก็คือ เขาก็ทักมาบอกว่านี่นะก็จะเป็นเขาส่งรูปมาให้ว่าเป็นอย่างนี้ก็คือแบนเพราะอะไรว่าใครแบนเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วไงเพราะว่าเขาขายเซิร์ฟไปแล้ว ประมาณนั้น ส่วนเขาพูดว่าอะไรบ้างก็คือนี่นะก็คือเป็นรูปที่แอดมิน อีกคนส่งมาให้ผม ก็คือ เขาหวังดี อาจจะอ่านให้ฟังแล้วกันบุคคลไหนถือยังยื้อดึงจะเข้าเซิร์ฟหรือเข้าดิสแอดมินจับได้ก็แบนอยู่ดี เหตุผลไม่ใช่การแบนมั่วเขาบอกนะว่าไม่ใช่การแบนมั่วแค่แอดมินยังรู้สึกความไม่ปลอดภัยในตัวผู้เล่น อันนี้คือผมสงสัยจัดเลย ว่าไม่รู้ไม่มีความปลอดภัยในตัวผู้เล่นอะไรเนี่ยก็คือ เขาผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้จักเขาเลย ก็คือไม่เคยติดต่อกันไม่รู้จักว่าเป็นใครอะไรยังไงเลยคืออยู่ดีวันนี้คือมาบอกว่าผมไม่ปลอดภัยคือเรารู้จักกันทางไหนแค่นั้นพอเรารู้จักกันทางไหน ต่อมา เขาบอกว่าแต่เป็นการสมัครใจที่จะไม่ให้คนเล่นมาตั้งแต่เริ่มแรกไว้เซิร์ฟ ก็ควรที่จะบอกตั้งแต่ตอนเข้าดิสมาไหมคือพอเข้าดิสมาผมก็ยังไม่ได้เล่นนะก็ทิ้งช่วงประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละก็คือตอนนั้นมันน่าจะเป็นตอน หลังเที่ยงคืนไปนี่แหละมั้งแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ะ นั่นแหละก็คือ นานอะกว่าผมจะเข้าไปฟาร์ม ก็ มันก็นานอะก็คือทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นวะ ทำไมไม่บอกว่า ผม ไม่อยากให้คนตี้คนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยไอไม่อยากให้ตี้คนเล่นเนี่ยก็คือมาแนวเดียวกับไอเซิร์ฟที่ผมโดนตอนแรกเลยนะ ก็คือ แต่ไอเซิร์ฟนั้นเขาคือบอกว่าขอเชิญตี้คุณออกนะครับเขายังพูดว่า ขอเชิญตี้คุณออกนะครับอะไรประมาณนั้นว่าโปโปอะไรก็คือบอกขอเชิญตี้คุณออกอันนี้คือแบบมาเลย และแบบลับหลังเลยผมไม่รู้ด้วยนะว่าคือเขาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยถ้าแอดมินอีกคนไม่ส่งมาผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาโพสให้ใครดูเนี่ยเขาคือพวกเขาโพสให้ใครดู คือบอกที่ผมอ่ะที่ผมไม่มีโดนไม่มีแบบอยู่ในดิสเลยนะเขาแบนหมดอะแบนที่ผมหมดอะแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขาโพสบอกผมจะว่าอย่างงี้ ใช่ปะ ต่อมาก็คือ แต่เป็นการสมัครใจไม่ให้ผู้เล่นมาเล่นเซิร์ฟนี้ตั้งแต่ไว้เซิร์ฟการแบนดังกล่าวไม่ส่งผลให้ทำให้ผู้เล่นเสียหายแต่ประการใด ก็ผมไม่เสียหายจริงๆแหละก็คือไม่เสียหายแต่ว่ามัน ผมก็ไม่อยากโดนแบนไว้แบบอย่างเงี้ยแต่มันก็มันไปแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ที่ของที่ผมฟาร์มไว้ทั้งวันมันก็อาจจะ ไม่เสียหายเลยมันก็ของแค่นั้นมันหาใหม่ได้อยู่แล้วเซิร์ฟใหม่ ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเพียง ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเท่านั้นแอดมินทุกเซิร์ฟมีสิทธิ์ที่จะคัดกรองผู้เล่นอันนี้ถูกต้องฮะแอดมินทุก คือมีสิทธิ์แหละถูกต้องแต่ที่จะไม่ควรที่จะแบนก่อนแล้วก็เตะออกดิสแล้วก็แบนดิสแล้วก็มาบอกลับหลังคือกูไม่รู้ว่าพูดอะไรกับผมบ้างเข้าใจไหม ถ้าแอดมินไม่ส่งมาให้ผมไอแอดมินอีกคนอ่ะถ้าไม่ส่งมาให้ผมแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่า แบนผมเพราะ สงสัยในตัวผมว่า ผม มันน่าสงสัยแล้วเรารู้จักกันได้ไงว่า แล้วเขารู้ได้ไงว่าผมน่าสงสัย ผมอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่มาก็ได้แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมเป็น แบบคนน่าสงสัยว่าเรารู้จักกันได้ไงแค่นั้น แล้วก็ เสียเงินจำนวนเกือบ 4,000 ต่อเดือนในการเปิดเซิร์ฟ อันนี้มาแนวเดียวกับเซิร์ฟที่ผมโดนแบนตอนแรกแล้ว ก็คืออีกเซิร์ฟไอเซิร์ฟนั้นนะเขาบอกว่า โดนผมเซิร์ฟผมเปิดเสียตังค์หรืออะไรนี่แหละผมไม่ได้ให้เอาโปรมาวิ่งเล่นนะครับ นี่มาเดียวกันเลยผมนึกว่าคนเดียวกันนะเนี่ยถ้าแบบว่าเอาดิสอันเดียวกันมานี่ผมเชื่อเลยคนเดียวกันชัวร์ แล้วก็ มาตอบเพราะฉะนั้นต่อให้ผู้เล่นยืนยันที่จะเข้ามาจับได้สุดท้ายก็แบนเลิกทำตัวเป็นเด็กๆเฮ้ยเลิกทำตัวเป็นเด็กๆด้วย ได้แล้วครับแจ้งมาเพื่อทราบกันทั่วหน้าอันนี้คือแจ้งใครทราบครับผม คือผมไม่ได้อยู่ในดิสละคือแจ้งใครอ่ะคือแจ้งในคนในดิสว่างั้น นะ ก็คือ ต่อมา ก็คือและถ้าผู้เล่นไม่ยอมเข้าใจหรือยังดึงดันที่จะเข้ามาจะมีความผิดแน่นอนในการส่งเหตุผลว่าผู้เล่นจงใจก่อกวนเซิร์ฟเวอร์แนะนำให้เปิดเซิร์ฟครับถ้าอยากเล่นจริงๆ อันนี้คือจะบอกก่อนนะครับว่าผม ไม่ได้ไปก่อกวนว่ะ คือเขาบอกว่าผมไปก่อกวนคือผมว่าผมไม่ได้ก่อกวนผมอาจจะก่อกวนในการเข้าดิสแบบผมเข้าไปเขาเตะออกผมเข้าไปเขาเตะออกคือผมไม่ได้ไปพิมพ์อะไรสักคำในดิส ถ้าใครอยู่ในดิสหรือใครมีหลักฐานส่งมา คือไม่ได้ไปพิมพ์อะไรเลยว่า แบบว่า ก่อกวนอะไรแบบไม่ได้ก่อกวนเลยอ่ะ จากที่ผู้เล่นคิดว่าตัวเองถูกอาจจะโดนส่งเรื่องไปยังสภาอันนี้ผมอยากโดนส่งไปยังสภามากนะก็คืออยากจะไปเคลียร์เลยว่า ยังไง ทำไมต้องมาโพสต์แบบแบนก่อนแล้วก็มาโพสต์ลับหลังแล้วคือแทนที่จะบอกตอนแรกก็ได้ปะวะ ก็คือไม่จำเป็นต้องจะมาอะไรขนาดเนี้ยก็คือบอกเขาบอกจะไปโพสต์ประจานในสภา คือก็เชิญตามสบายฮะผมก็ รอ ก็คืออยากให้ไปอันนี้เหมือนกัน ฐานก่อกวนเซิร์ฟเวอร์แน่นอนครับแจ้งมาเพื่อทราบคืออยากรู้เหมือนกันฮะ ว่าเขาจะไป ประจานยังไง ผมไม่ได้ไปแบบดักยิงไปทั่วเอ้ยด่าพ่อล่อแม่เอ้ยอะไรอย่างนั้นคือไม่เลย ในดิสผมก็ยังไม่พิมพ์อะไรในเกมผมก็ยังไม่เคยไม่ได้ไปยิงใครสักตัว ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับผมก็คือแค่สงสัยว่าทำไมถึงแบนลับหลังแล้วก็ทำไมถึงเตะออกนิดแบบไม่แจ้งอะไรเลย เพราะว่าอันนี้คือแอดมินอีกคนส่งมาให้ผมนะ ก็คือถ้าผมไม่ได้อยู่ในดิสก็คือไม่รู้เลยก็คือแบนก็คือแบนเลย นะ ทำไมถึงไม่แจ้งก่อนอะไรประมาณนี้ก็คือตั้งแต่เขาไม่อยากให้ผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟวิปทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะทำไมต้อง ทิ้งผ่านมาวันหนึ่งวันกว่า ไม่ถึงวันดิวันหนึ่งนั่นแหละ ทำไมถึงต้องทิ้งผ่านมา แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าสงสัยในตัวผู้เล่นอ่ะแล้วเรารู้จักกันได้ไงเพราะ ประวัติเราอะไรก็ไม่เคยคุยกันไม่รู้จักกันแล้วคุณมาสงสัยในตัวผมเนี่ยคือรู้จักกันทางไหนหรือว่าเคยดูคลิปผมไขแล้วแบบสงสัยว่าโปรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ก็คือผมก็เคยทดสอบไปให้แอดมินเซิร์ฟที่คนที่โปรโมทแล้วนะว่าผมก็ไขให้เขาดูแหละไขแบบ stream หน้าจอเปิดโปรแกรมอะไรให้เขาดูเขาก็ปล่อยไป โอเคแล้วก็อยากรู้แค่นี้แหละว่าเรารู้จักกันเหรอทำไมสงสัยได้ไงว่าผมแล้วรู้จักกันรู้จักตัวผมได้ไงว่า ผมเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นเก่าอะไรประมาณนี้ผมอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ได้ที่มาเล่นเซิร์ฟคนแล้วคุณ รู้ได้ไงว่าผมไม่ปลอดภัยประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะเอารูปโปรโมทขึ้นให้แล้วกันว่ามันเป็นเซิร์ฟไหนอาจจะเคยเห็นกันแหละ ก็ฝากด้วยนะก็คืออยากรู้ว่า เรารู้จักกันหรอ แค่นั้นนะครับผม